Hi, I'm Nani. Welcome back to NN Style Channels. ก่อนที่ช่องนี้จะเกิดขึ้น มันเริ่มมาจากที่ฉันชอบคุยกับกล้อง
อะไรอีก
ขอขวดขอขวด
คอโคน
โอ้ยไม่เป็น เอา
คุณครูติงตองซะแล้ว
นั่นแหละค่ะ ก็เลยขอแม่ทำ YouTube
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ภูผาน้ำรีสอร์ทแอนด์สปาครับ จังหวัดเลย
ตอนนี้เรากำลังทำการเช็คอินกันอยู่นะคะทุกคน
ทริปนี้เรามากันกี่คนครับนาเนีย
6 คนค่ะ
ไม่ใช่มั้งเรานัดใครไว้อีกมั้งลูก
อ๋อ อ๋อ อีก5 คนก็เป็น11 คน
โอเค2 คืน 3 วันใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
คิดคอนเทนต์เอง อัดคลิปเอง
คนสุดท้าย
แล้ว ตัดต่อล่ะ ตอนแรกก็ตัดต่อไม่เป็นเลย แต่มันต้องตัดอะ จนตอนนี้ก็ตัดเป็นแล้ว การตัดต่อทำให้เราไปเจอกับงานอีกหลายงาน ก็อย่างงานนี้
ตอนนี้เรามาถ่ายงานกันอยู่ งานในหัวข้อความรักของแม่
หนูรักแม่มากค่ะ
รู้สึกยังไงกับการมาถ่ายครั้งนี้
หนูไม่เคยเจอ รู้สึกซาบซึ้ง
งานกลุ่มที่ทำก่อนที่จะสอบกลางภาคแค่วันเดียว ตอนนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ลับแลนะคะทุกคน มาถ่ายรูปกันได้ สวยมาก นี่นะฮะ นักแสดงของเรา และนั่นก็คือ co-producer ของเรา ไปยืนรอถ่ายมานานแล้ว co-producer ของเรากำลังทำผมนักแสดงนะคะทุกคน
ไม่รับทำผมนะคะ
ในตอนนี้การตัดต่อคงจะเป็นหนึ่งในความสามารถพิเศษของฉันไปแล้วจริงๆ
It's all that you needed, though, to find a new home, to find.